รอบรั้วปีศาจแดงกับช่วงเวลาที่เหลืออีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นก็จะสิ้นเดือนกรกฎาคมต่อเข้าช่วงเดือนสิงหาคมที่ในทางฟุตบอลต่างรับรู้กันดีครับว่าคือเดือนแรกที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นเปิดฉากกันอีกครั้งสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การทำงานของรูเบน อโมริมก็จะถือเป็นการคุมทัพเต็มซีซั่นตั้งแต่ต้นทางครั้งแรกนับจากวันนี้กว่าจะถึงวันเปิดนัดแรกของฤดูกาลกับอาร์เซนอลก็เหลืออีกราว สิบแปด วันนะครับเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและมีความสำคัญไปพร้อมกันในตัวเพราะแค่เพียงเปิดหัวนัดแรกของซีซั่นก็ต้องเจอกับคู่แค้นแสนรักอย่างอาร์เซนอลกันแล้วแต่กว่าจะไปถึงวันนั้นย้ำกันอีกทีนะครับว่าปีศาจแดงเหลือเกมอุ่นเครื่องปีซีซั่นอีกทั้งสิ้น สาม เกมและนั่นก็คือการเจอกับบอร์นมัธวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมต่อด้วยการพบเอเวอร์ตันวันที่ สี่ สิงหาคมและกลับแมนเชสเตอร์เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่าในวันที่ เก้า สิงหาคมซึ่งมีวาระเสริมในเกมดังกล่าวคือการคาดการณ์ว่าจะมีการให้เกียรติการกลับมายังโรงละครแห่งความฝันอีกครั้งหนึ่งหลังหมดสัญญากับทีมไปเมื่อ สอง ปีก่อนนั่นก็คือดาบิดเดกาที่ปัจจุบันเล่นในสังกัดทีมม่วงมหากาฬ ดังนั้นจากวันนี้จนกว่าจะถึงวันเจอกับอาร์เซนอลในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นช่วงเวลาที่รูเบน อโมริมต้องทุ่มเทการทำงานอย่างหนักและเต็มที่เพื่อสร้างความเข้าใจในระบบการเล่นลงไปสู่การรับรู้และนำไปปฏิบัติของนักเตะในทีมเพื่อความคาดหวังจะเปิดพรีเมียร์ลีกนัดแรกให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนอีกหนึ่งการทำงานคู่ขนานคาบเกี่ยวไปกับการเตรียมความพร้อมให้กับผู้เล่นที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือการเดินงานในส่วนของการเสริมทัพตลาดนักเตะที่มีกำหนดปิดทำการอีกเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นหรือถ้านับว่าพรีเมียร์ลีกของปีศาจแดงจะเริ่มต้นในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมก็เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกแค่ สิบแปด วันให้ปีศาจแดงพิจารณาเรื่องของการเสริมใครเข้ามาเพิ่มเติมในกรอบเวลานี้เพื่อให้ทีมสมบูรณ์พร้อมมากขึ้นรับเกมนัดแรกอย่างที่รอบรั้วปีศาจแดงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาลงเนื้อหาเอาไว้นะครับไฮไลท์สำคัญในระดับที่จะเป็นตัวแปรในการส่งให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามารถแข่งดีลผู้เล่นระดับชั้นนำในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนี้ได้คือกระบวนการฝั่งขาออกในรายชื่อของอันโตนี อเลฮันโด กานาโช และจาดอนซานโชส่วนในแง่ของการวิเคราะห์ทีมลอรี่วิทเวลคนข่าวเดอะแอตแลนติกมีเนื้อหาที่น่าสนใจในหัวข้อผู้เล่นใหม่ของยูไนเต็ดช่วงตลาดนี้จะมีผลกระทบการเปลี่ยนแปลงแท็กติกของรูเบน อโมริมได้แค่ไหนอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบริบทปัจจุบันที่เติมเอามาเตอุสกุนยาและไบรอันเอบูโมเข้ามาในแผนกเกมรุกลอรี่วิทเวลชี้หัวข้อแรกนั่นคือการมาของคู่หมายเลขสิบใหม่อาจส่งผลให้ความต้องการในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านั้นเปลี่ยนไปกล่าวคือความต้องการที่จะเสริมผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านั้นยังไงก็ควรต้องทำแต่การมีมาเตอุสกุนยากับไบรอันเอบูโมอาจทำให้การตีโจทย์ว่าต้องเสริมกองหน้าที่เล่นแบบไหนเข้ามานั้นง่ายขึ้นลอรี่วิทเวลบอกให้ดูประวัติการเล่นของทั้งไบรอันเอบูโมและมาเตอุสกุนยานั่นแหละครับว่าเคยลงเล่นสนับสนุนกองหน้ารายใดมาก่อนบ้างซึ่งนั่นแหละคือ scope ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดควรปักหมุดหาตัวอย่างเช่นมาเตอุสกุนยากับตลอดช่วงเวลาที่เล่นภายใต้สังกัดวูฟแฮมตันปรากฏว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวมีกองหน้าตัวเป้าเล่นร่วมเป็นยอร์เกนสแตนลาเซนผู้เล่นที่มีกายภาพสูงถึง หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร และถนัดการเล่นในกรอบเขตโทษได้แข็งแกร่ง สิ่งสำคัญก็เพราะธรรมชาติของทั้งมาเตอุส คุนยาและไบรอัน เอมบูโมนั้นชอบเล่นประโยชน์กับพื้นที่ที่เรียกว่า half space ที่นัยยะสำคัญของธรรมชาติการเล่นนี้ของตัวหมายเลขสิบจะทำให้กองหน้าตัวเป้าไม่ต้องมาคอยถ่างตำแหน่งออกด้านกว้างเพื่อหาบอลจนหลุดตำแหน่งประจำการ เพราะฉะนั้นลอรี่วิทเบลจึงวิเคราะห์ว่าหากปีศาจแดงจะรีดศักยภาพในการเล่นเกมรุกของทั้งมาเตอุส คุนยาและไบรอัน เอมบูโมให้ออกมาเต็มที่ที่สุด พวกเขาก็ควรเสริมกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ที่เล่นแล้วสามารถสร้างความกดดันข่มให้แนวรับของคู่แข่งนั้นต้องร่นพื้นที่เข้าไประแวดระวังในกรอบเขตโทษให้ได้มากที่สุดส่วนผู้เล่นที่มีอยู่แล้วอย่างลาสมุทฮอยลุนมีความน่าสนใจด้านศักยภาพควรต้องทำสิ่งนั้นได้แต่การอยู่ในภาวะขาดความมั่นใจจนผลงานตกต่ำขาดความอันตรายคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ปีศาจแดงอยู่ในกระบวนการอยากเสริมกองหน้าคนใหม่ขณะที่เจอชัวเซิร์กซีนั้นแนวทางการเล่นกองหน้าแบบถอยต่ำลงมาเชื่อมเกมอาจจะไม่ค่อยตรงสเปคที่จะยืนหน้าเป้าแต่เคสของเซิร์กซีเป็นข้อยกเว้นนะครับตรงที่แนวทางการเล่นในลักษณะดังกล่าวอาจมีประโยชน์ในการเล่นร่วมกับคู่สิบคนใหม่สองคนในบางเกมที่แตกต่างออกไปตัวอย่างที่ลอรี่วิทเวลยกมาคือเซิร์กซีถอนตำแหน่งลงมาเชื่อมบอลและอาจดึงจังหวะตามสถานการณ์แล้วให้คู่สิบคอยวิ่งสอดช่องทะลุขึ้นไปอะไรประมาณนี้แหละครับซึ่งหากเซิร์กซีปรับเคมีการเล่นตรงส่วนนี้กับเพื่อนร่วมทีมใหม่ทั้งสองคนได้ดีก็อาจทำให้เจ้าตัวไม่ต้องมาถูกคาดหวังเรื่องการเป็นกองหน้าที่ต้องแบกภาระการมีประตูซีซั่นละ สิบห้าถึงยี่สิบ ประตูไปด้วยเลยขณะเดียวกันผลกระทบจากการมาของมาเตอุส คุนยาและไบรอัน เอบูโมที่มีต่อพื้นที่แดนกลางสนามตามการวิเคราะห์ของลอรี่วิทเวลอย่างแรกที่คนข่าวรายนี้ค่อนข้างมั่นใจคือบรูโน่ แฟร์นันเดสจะถูกรูเบน อโมริมหยิบใช้งานในพื้นที่กลางสนามกับบทบาท Deep Lying Midfield มากขึ้นแต่ปัญหาที่รูเบน อโมริมจะปวดหัวแน่นอนคือเขาจะหยิบผู้เล่นคนไหนในแผงกลางมาเป็น partner ให้กับกัปตันทีมรายนี้ถึงจะเป็นการเข้าคู่มิดฟิลด์ที่ลงตัวที่สุดกาเซมิโร่แม้จะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดแต่ทว่าด้วยวัย สามสิบสาม ปียังไงก็ไม่อาจยืนระยะไปได้นานและพละกำลังคงไม่อาจจะ cover พื้นที่ในสนามได้ครอบคลุมเท่าที่ระบบการเล่นต้องการส่วนมานูเอล อูกาเต้เป็นมิดฟิลด์ที่มี mobility หรือความคล่องตัวแต่ยังถูกมองว่าขาดความเป็นธรรมชาติในการเป็นตัวลำเลียงบอลและตัวออกบอลในลักษณะที่รูเบน อโมริมต้องการตรงนี้นี่เองครับที่ทำให้ลอรี่วิทเวลวิเคราะห์เพิ่มคืออาจจะเป็นไปได้ที่รูเบน อโมริมจะเลือกตัดสินใจใช้งานผู้เล่นคู่แดนกลางตามความเหมาะสมของคู่แข่งที่ต้องเจอเป็นเกมๆไปตัวอย่างเช่นถ้าเจอกับทีมที่นิยมเล่นแนวรับลึกในแดนและไม่เดินสูงใส่พวกเขาก็อาจจะใช้กาเซมิโร่หรือคอปปี้เมนูลงมาเข้าคู่กันหรือถ้าต้องเจอกับคู่แข่งที่เล่นแบบเปิดหน้าเกมเข้าหาเป็นหลักก็อาจจะเห็นคนใดคนหนึ่งถูกใช้งานระหว่างมานูเอล อูกาเต้หรือโทบี้คอยเยอร์เพราะสองคนนี้เป็นตัวกลางที่เก่งในการวิ่งไล่บอลและกดดันเข้าปะทะ cover พื้นที่จาก pre-season สองเกมที่ผ่านมารูเบน อโมริมเองก็มีพูดไว้นะครับถึงความต้องการที่จะให้แดนกลางของทีมมีความเร็วและเติมพลังงานดังนั้นหากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเสริมทัพพวกเขาก็น่าจะมีแนวโน้มเติมเอาผู้เล่นที่มีความก้าวร้าวดุดันในการเข้าปะทะและมีความแกร่งตามสภาพการเป็นนักกีฬาซึ่งจะช่วยปกป้องพื้นที่กลางสนามได้ ซึ่งโจทย์การเลือกคู่ partner กลางสนามให้กับบรูโน่ แฟร์นันเดสมันมีความยากก็เนื่องมาจากเหตุผลที่ว่า เพราะบรูโน่ แฟร์นันเดสไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวกลางแบบ box to box เนื่องจากธรรมชาติของเขาจริงๆ คือเล่นสูงในตำแหน่งหมายเลขสิบมาก่อน ส่งผลให้วิธีการเล่นติดนิสัยไปในแนวทางการให้บอลชิงจังหวะมากกว่าการรักษา tempo ของเกมตามวิถีมิดฟิลด์ตัวกลาง ขณะที่ลอรี่วิทเวลวิเคราะห์ไว้คือการมาของไบรอัน เอมบูโมจะมี Impact ต่อทีมและตำแหน่งไหนต้องปรับต้องแก้ และจะได้ประโยชน์จากธรรมชาติการเล่นของเขาอย่างไร หลักๆ คือการทำความเข้าใจแนวคิดของรูเบน อโมริมกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่เขานิยมใช้ เขาจะไม่ได้นิยามวิงแบ็กสองฝั่งว่าวิงแบ็กนะครับ หากแต่มอง สอง ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งปีก ดังนั้นเองครับจึงทำให้ไบรอัน เอมบูโมจะเข้ามาเป็นตัวที่ช่วยขยายศักยภาพเชิงบวกให้กับเกมฝั่งขวาของทีมยกระดับขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมดุลเกมริมเส้นที่ความเป็นตัวหมายเลขสิบที่เล่นฝั่งขวาแต่ถนัดเท้าซ้าย จะเปิดมิติเกมให้วิงแบ็กหรือว่าปีกฝั่งเดียวกัน โดยลอรี่วิทเวลยกตัวอย่างคำพูดของรูเบน อโมริมที่เคยกล่าวไว้เคสของอเลฮันโด กานาโชนัดที่เจอกับแอตเลติกบิลเบาซึ่งอธิบายความสำคัญจริงๆของคนเล่นตำแหน่งหมายเลขสิบฝั่งขวาว่าเป็นการที่สามารถเล่นด้วยเท้าซ้ายได้ เพราะมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการที่ทีมเล่นได้อย่างสิ้นเชิง มันสำคัญมากๆกับตำแหน่งที่กานาโชเล่นวันนี้ ตัวหมายเลขสิบฝั่งขวาที่เล่นด้วยเท้าซ้ายได้ มันจะสามารถเปลี่ยนวิธีการเล่นของทีมคุณได้ และการมีปีกที่ธรรมชาติเน้นเกมบุกมากกว่าเกมรับ ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นในเกมของทีมได้ ดังกล่าวนี้คือคำที่รูเบน อโมริมเคยพูดเอาไว้นะครับ ทีนี้การมาของไบรอัน เอบูโมที่มีสถิติอ้างอิงจากซีซั่นก่อนว่าชอบเล่นบนพื้นที่ half space ฝั่งซ้าย ส่งให้เขามีเวลากับลูกบอลและมีจังหวะในการตัดสินใจเลือกเล่นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะตัดเข้าไปเพื่อยิงเองหรือว่าจ่าย หรือเลือกออกด้านกว้างไปหาจังหวะ cross ซึ่งธรรมชาติการเล่นดังกล่าวนี้เองครับที่ลอรี่วิทเวลชี้ให้เห็นว่ามันจะเข้ามาเติมเต็มสอดคล้องเกื้อหนุนให้การเล่นร่วมกับวิงแบ็กหรือว่าปีกฝั่งเดียวกันมีประโยชน์มากขึ้นจากการวิ่ง overlap หรือการให้บอลแบบง่ายๆไปที่ไบรอัน เอบูโมด้านกว้าง หรือการวิ่งเติมหลอกเพื่อดึงตัวประกบให้กับไบรอัน เอบูโมได้ตัดสินใจเล่นเอาตามสถานการณ์เลยครับ ซึ่งจากนี้มันเลยเป็นโจทย์ท้าทายสำหรับรูเบน อโมริมที่ต้องคัดเลือกตัดสินใจว่าจะเอาใครมาเล่นเป็นวิงแบ็กทั้งสองฝั่ง เพื่อให้สามารถเล่นร่วมกับคู่สิบตัวใหม่ทั้งสองคนได้ แล้วมีรสชาติการเล่นออกมาแบบกลมกล่อมลงตัว และที่สำคัญนะครับลอรี่วิทเวลย้ำเลยว่าตัวเลือกการใช้งานวิงแบ็กทั้งสองฝั่งยังผูกโยงกับการเลือกใช้ประเภทของเซนเตอร์ตัวซ้ายและตัวขวาไปพร้อมกันอีกด้วย เพราะธรรมชาติการเล่นของวิงแบ็กถ้าเลือกใช้คนที่หนักเกมรุก ฝั่งนั้นก็ควรต้องเลือกเซนเตอร์ที่เก่งพอจะ cover พื้นที่ช่วยสอนในบางสถานการณ์ได้ด้วย เพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างพื้นที่ตำแหน่งต่อตำแหน่งซึ่งกัน แต่ลอรี่วิทเวลก็ปิดท้ายนะครับว่าอย่างน้อยๆนี่คือปัญหาที่ดีสำหรับรูเบน อโมริมไม่ใช่ปัญหาเชิงลบ เพราะสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันคือการต้องคิดเพื่อให้เกิดการเพิ่มศักยภาพ ไม่ใช่การต้องคิดเพื่อจำกัดความอ่อนด้อยในเกมนั่นเองครับ ต่อท้ายเช้านี้ที่ประเด็นความเคลื่อนไหวตลาดนักเตะไฮไลท์ฝั่งขาเข้าของปีศาจแดงยังคงพัวพันโยงใยกับชื่อของเบนจามินเซสโกเป็นหลักต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับล่าสุดสื่อต่างประเทศหลายเจ้าทั้งแบบสำนักและแบบสื่อบุคคลก็โหมต่อเนื่องถึงกระบวนการสู้ดีลกันระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่มองกองหน้ารายนี้เป็นเป้าหมายตรงกันฟาบิซิโอ โรมาโนชี้ว่าสัปดาห์นี้จะถือเป็นสัปดาห์สำคัญกับทิศทางอนาคตของกองหน้าจากแอร์เบไลป์ซิกคนนี้เพราะเป็นไปได้สูงที่คนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเดินหน้าติดต่อเข้าไปยังตัวแทนของนักเตะเพื่อสอบถามถึงเงื่อนไขสำคัญสำคัญเบื้องต้นก่อนที่จะเดินดีลขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองก็ถูกอ้างว่ามีการเสนอโปรเจกต์ฟุตบอลของพวกเขาให้ตัวเบนจามินเซสโกรับทราบไปบ้างแล้วจากเมื่อสัปดาห์ก่อนและสาริกาดงอยู่ในโหมดพร้อมยื่นข้อเสนอทันทีหากนักเตะเปิดทางให้เดินหน้าต่อไปได้ส่วนข้อมูลฝั่งฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กระบุว่าไม่ใช่แค่เพียงสาริกาดงทีมเดียวนะครับที่นำเสนอโปรเจกต์ฟุตบอลให้กับนักเตะพิจารณาเพราะรายนี้อ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เดินขั้นตอนดังกล่าวไปแล้วด้วยเช่นกันและจากนี้จึงเป็นเรื่องของทั้งสองสโมสรต้องรอดูท่าทีจากฝั่งนักเตะว่าจะเอาแบบไหนและจากนั้นคาดว่าจะมีการเดินหน้าต่อซึ่งเคสนี้ฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กย้ำว่าทางนิวคาสเซิลจริงจังและเดินเกมหนักมากเพื่อหวังจะปิดดีลมาครองให้ได้สอดรับกับข้อมูลของเบนจาคอบซึ่งย้ำท่าทีของสาริกาดงที่เต็มใจพร้อมจ่ายค่าตัวสูงมากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไปแต่ยังไม่มีการเจรจาระหว่างสโมสรเกิดขึ้นในตอนนี้ซึ่งทางสาริกาดงนั้นเบนจาคอบบอกว่าไม่ได้มีเบนจามินเซสโกแค่เป้าหมายเดียวเพราะทางเลือกรองที่มองไว้ก็ยังมีนิโคลัสแจ็กสันและโยอันวิสซ่าอีกสองรายส่วนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นแม้จะเป็นที่เข้าใจกันว่ามีข้อจำกัดด้านเงินทุนและต้องคาดหวังเงินสมทบจากฝั่งขายออกก่อนแต่เบนจาคอบย้ำนะครับว่ายังไงก็ไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะเดินดีลนี้เพราะก็สนใจจริงจังเช่นกันแถมย้อนไปปีก่อนก็เคยมีข้อมูลยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเคยเตรียมข้อเสนอตรงตามที่ผู้เล่นต้องการมาแล้วครั้งหนึ่งด้านซันติอาอูน่าจากค่ายฟู้ดเมอร์คาโตอ้างถึงความพร้อมของนิวคาสเซิลที่น่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกเปิดไปที่ตัวเลข หกสิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งถ้ามองจากบริบทปัจจุบันที่ปีศาจแดงยังไม่สามารถระบายฝั่งขาออกไปได้ทำให้แมนยูอาจเสียโอกาสจะเข้าร่วมดีลนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลกำลังจะเปิดฉากดวลกันนอกสนามในการแย่งชิงตัวเบนจามินเซสโกโดยที่ภาษีณตอนนี้สาริกาดงดูมีความใกล้เคียงมากกว่าเพราะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังต้องรอจัดวางเงื่อนไขให้ลงตัวและพร้อมกว่านี้จากกระบวนการขายผู้เล่นออกและอาจเป็นช่องให้พลาดดีลนี้ไปปิดท้ายที่กระแสตำแหน่งผู้รักษาประตูที่กลับมาอีกครั้งเริ่มจากที่สื่อหลายเจ้ารายงานตรงกันเกี่ยวกับอนาคตของจานลุยจิ ดอนนารุมม่าในด่านอิตาเลียนของ เปแอสเช ที่ในสื่ออ้างว่าต้องการย้ายทีมและทำให้ตกเป็นที่สนใจหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นกาลาตาซารายกับหลายสโมสรในลีกประเทศซาอุดิอาระเบียรวมทั้งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เชลซีและแมนเชสเตอร์ ซิตี้ในลีกอังกฤษซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับว่าจะมีบทสรุปแบบไหนอย่างไร